จะได้
กิฟเมียกระเทยเขาเนี่ยนะ
เอาทำไมอ่ะ
เอาขอให้กิฟ
เพ่ง
อีเท่งเมียกระเทยพี่อ้วนออกมาเร็วๆเนื่องจากผลบุญนี้ดูแล้วซื้อหรือเปล่า
จบ
อะไรจบ
รุ่นใหญ่เขาคุยกันมา
เท่าไหร่
เท่าไหร่ก็แล้วแต่เถอะเราซื้อก็คือจบ
อันนี้ซื้อเพราะออกสื่อหรือเปล่า
นี่ไม่ต้องออกสื่อก็ซื้อ
ไม่ เขาซื้อเพราะว่าเขาทำบุญ
นี่อันนี้มันปากน้ำรุ่น3บล็อกแรกมีหน้าตามีเคลือบแรกด้วย
นี่ต้นครับฝากขายได้ไหมครับ 35,000คุณโอนให้เขาไปเลยเดี๋ยวคุณโอนเดี๋ยวโอน 35,000เห็นไหมครับนี่
นี่
เอาทุน 35,000ครับฝากทำศาลา ให้วัด
เนี่ย
อันนี้รุ่นอะไร
รุ่น
องค์นี้ไง
รุ่น3พิมพ์อะไร
พิมพ์แรกเลย
พิมพ์หนึ่ง
พิมพ์หนึ่งเคลือบแรกด้วย
คิว เอาเบอร์
นี่คนรู้จริงดูจริง
บัญชี
เนี่ย
ผมก็รู้อยู่แล้วล่ะแต่ผมขี้เกียจพูดไง
โอเค
ใช่ปะ
ถามเขาก่อน
ผมแค่อยากจะลองว่าเขา
ลองภูมิเขานิดนึง
เรา
วันละครั้งมีกี่พิมพ์พี่โชว์ไปที
วันละครั้งมีกี่พิมพ์
ครับเอาบอกเลยที่บัญชีเขาเลย
อ่ะ วัด
อะไร
แล้วแต่คุณเลยว่าคุณอยากทำบุญเท่าไหร่นี่เขาเอาทุนเห็นป่ะ
อ่ะ ผมจะดูว่าอ้วนพระราม5ทำบุญเท่าไหร่
ก็ 38,000อาจารย์บอก 38,000ก็ 38,000
อ้าว 38,000แล้วโอนเขาไปเลย
อ้าวโหดูสิเนี่ย
เฮ้ยพี่
กูไม่เอาอะไร
ทำ38,000ได้ไง
นี่เลขที่บัญชีนะครับ
37,000แล้วต่อไป1,000
เอา 37,000พออย่าไปเยอะ
อ่ะ
เขาไปทำศาลาเริ่มทำแล้ว
ทำไมอ่ะ โหนี่ทำบุญด้วย อ่ะ
ยังไม่ถามว่าศาลาที่ไหน
ศาลาที่ไหน อันนี้พี่ก็ทำบุญด้วยโหสุดยอด
เออ ไม่มันนี่กูไม่ได้เอาอะไรเลยนะเนี่ย
ได้บุญแล้วอนุโมทนา
อ่ะ
ขอให้
ผมขอถามหน่อย
เป็นไง
ขอให้ร่ำรวยขอให้ร่ำรวย
ให้อะไร
ไอคลิปออกมาเร็วๆ
ไอ้กิฟเมียกระเทยเขาเนี่ยนะ
จะได้ เอาทำไมอ่ะ
เอาขอให้กิฟ
เพ่ง
อีเท่งเมียกระเทยพี่อ้วนออกมาเร็วๆเนื่องจากผลบุญนี้
อาจารย์ส่งรูปให้ผมด้วยดิ
ได้เดี๋ยวส่งให้เอา
ให้ออกมารักกันถือ ไม้เท้ายอดทอง
ไอ้เรื่องกระเทยอ่ะไม่รู้หรอกพี่แต่เวลาเราซื้อพระมันต้องมีเทสพระหน่อยเข้าใจ
กระบอง
นี
ป่ะ
่
เอางี้สมเด็จวัดระฆังมีกี่พิมพ์
4 พิมพ์
นี
อะไรบ้างเขาไม่
่
พิมพ์ซันย่า
ต้อง โอนต่อบัญชี 37,000จะได้ไม่ต้องไปโอนแล้วส่งสลิปมา
พิมพ์ ทำไมอ่ะ
ซัดเลยโธ่ พี่ ถ้าหนักข้างไหนอ่ะน่าจะพอได้เข้าใจป่ะ
ไหน
โชว์ไปทีวัดระฆังมีกี่พิมพ์โชว์พี่อ้วนไปที
วันนั้นก็มีพิมพ์อ่ะ
บอกไปก็เท่านั้นแหละพี่เข้าใจป่ะ ถ้าอยากรู้ให้ติดตามผมไว้
นี่ โอน นี่ผมโอนให้ไปนะ37,000ไม่ได้เข้าบัญชีผมเลยนะ
เฮ้ยพี่โอ้โห
อ๋อพี่
อยากรู้ว่าวัดระฆัง
สาธุอนุโมทนา
สาธุพี่อ้วนเขานู่น
มีกี่พิมพ์ติดตามเพจไหนได้ครับผม
มังกรศรีวิชัย
โอ้โห
นี่
คลื่นลูกใหม่ไฟแรง
รู้ทุกอย่าง
ทุกเรื่อง
โอเค
ยกเว้นเรื่องจริงที่ไม่รู้
นะ
เรื่องจริงไม่รู้
อ่ะโอเค
อย่าไร้สาระว่ะอันนี้ผมของจริงนะปะ
มัน
เฮ้ย พี่แสบไปตบเขาทำไมอะ
ตบกูทำไมอ่ะ เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย